เอ พี เอ่อหนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ตอนนั้นที่ผมซื้อมาประมาณ แปดแสนกว่าบาทนะ ประมาณ แปดแสนกว่าบาท แต่ตอนนี้ราคากระโดดขึ้นมาเรือนนี้เกือบ สาม ล้าน มีหลายๆคนถามผมมาเยอะมากว่าเฮ้ยอยากจะเริ่มลงทุนนาฬิกาต้องเริ่มยังไง ต้องเริ่มจับจุดจากเรือนไหนอ่ะผมเริ่มแนะนำก่อนเลยว่า การที่เออท้ายผมได้เข้ามาในวงการนาฬิกาตอนแรกเลยย้อนกลับไปประมาณสักประมาณสักสามปีที่แล้ว ในตอนนั้นแค่ผมอยากจะเปลี่ยนเงินสดให้ไปลงทุนอะไรบางอย่างที่เราไม่ต้องทำงานหนักก็คือแค่ลงทุนแล้วปล่อยให้ทรัพย์สินมันเพิ่มมูลค่าของมันเองผมบอกผมว่าประมาณสักปีหนึ่งนะประมาณปีหนึ่งประมาณจะได้ผลตอบแทนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกินมากกว่านั้นแบบเยอะมาก เรือนแรกที่ที่ที่ผมเริ่มเลยก็คือจะเป็นเรือนซับหน้าดำคือเรือนเนี้ยตอนนั้นผมซื้อมาประมาณสัก สองแสนกว่าบาท คือในตอนที่เริ่มซื้อในตอนนั้นก็คือเรือนแรกเลยกลัวด้วยซ้ำไม่กล้าซื้อของแพงๆก็คือพอเริ่มซื้อเสร็จมองว่าเริ่มต้นควรจะเริ่มต้นตัวไหนผมเริ่มต้นจากตัวนี้เลยเพราะมันถูกที่สุดในตอนนั้นเราก็เริ่มต้นจากตัวนี้ตอนนั้นเราซื้อมาประมาณสัก สองแสนกว่าบาทตอนนี้เรือนหนึ่งประมาณสัก สามแสนห้า อันนี้กำไรก็กำไรเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนั้นพอเริ่มราคามันเริ่มขึ้นแล้วเราเริ่มเห็นแล้วอ่ะบอกก่อนอีกนิดนึงว่าการลงทุนนาฬิกาได้ประโยชน์อยู่สองอัน อันที่หนึ่งเงินเพิ่มมูลค่าคือคุณได้กำไรจากมันอยู่แล้ว อันที่สองนอกจากกำไรเป็นตัวเงินแล้วคุณจะได้กำไรใส่กำไรใส่คืออะไรคุณได้ใส่ด้วยอ่ะลองนึกภาพว่าถ้าเกิดคุณซื้อที่ดินคุณซื้อบ้านลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แต่คุณก็แค่ลงทุนไปตรงนั้นคุณไม่ได้ใช้จ่ายอะไรกับมันคุณไม่ได้หยิบมันมาใช้คุณไม่ได้คือได้แค่วางไว้อยู่กับที่แต่นาฬิกาข้อดีของมันก็คือคุณได้ใส่คุณได้ออกงานคุณได้เอ่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองเรือนต่อมาหลังจากเรือนนี้ผมเริ่มจากตัวเอ่อเรือนต่อมาเป็นตัวโรเล็กตอนช่วงนั้นคือผมจะเก็บแต่โรเล็กจริงๆล็อตนี้เป็นล็อตที่สองผมทำกำไรไปรอบหนึ่งแล้วจริงๆผมอ่ะใส่เข้าแต่แบบเรือนทองถ้าเป็นเรือนเงินผมใส่ไม่เข้าผมก็เลยในช่วงแรกในตอนนั้นผมเก็บแต่เรือนเงินแล้วพอผมขายทำกำไรออกไปผมก็เหลือแต่อ่ะแนะนำอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอ่าตัวนี้ เป็นตัวโรเล็กห้าสิบปีผมจะบอกนิดนึงว่าเอ่อเรือนนี้แตกต่างจากเอ่อตัวอื่นยังไงเรือนนี้ต่อให้มีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่า เอ่อผมจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวห้าสิบปีที่โรเล็กเขาครบรอบห้าสิบปีแล้วเขาก็ทำตัวนี้ขึ้นมามีจำนวนจำกัดและข้อสำคัญคือเรือนนี้ที่ผมได้มาเขาเรียกเอ่อสีตองอ่อนปกติสีนี้จะเป็นสีเขียวธรรมดาแต่ผมได้มาคือเป็นสีตองอ่อนที่แบบคือหาไม่ได้ในไทยคือมีแบบมีน้อยมากอ่ะคือสีตองอ่อนตัวนี้คือมันมันเกิดขึ้นธรรมชาติจริงๆเขาเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็พอใช้ไปสักพักหนึ่งมัน drop ของมันเองแล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ที่คนตามหากันตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อโรเล็กตัวห้าสิบปีที่แบบหายากมากๆตัวนี้ตอนนั้นผมซื้อมาน่าจะประมาณ ห้าแสนกว่าบาทตอนนี้ประมาณสัก เจ็ดแปดแสนประมาณนั้นแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวเอ่ ผมก็เก็บแต่ Rolex ในช่วงนั้นก็จะเป็นตัว เอ่อ Rolex เอ่อหน้าฟ้า Rolex root beer ตัวเอ่อหน้าช็อกโกแลตอ่ะแต่ละตัวถ้าเกิดว่าแต่ละตัวนี้กำไรร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลย ถ้าเอาตัวแบบ peak ๆนะที่กำไรแบบขึ้น peak ๆเลย Rolex ผมว่ายังยังยังไม่กระโดดเท่าไหร่ แต่ตัวที่ peak ๆเลยคือตัว เอ พี ต้องบอกก่อนว่าในตอนที่ สาม ปีที่แล้วที่ผมเริ่มสะสมอะไรเงี้ยคนที่นิยมก็จะมีแค่มี Rolex มีเอ่อ Patek ที่เขานิยมสะสมกัน เอ พี เนี่ยคนเล่นน้อยเพราะอะไรเพราะว่าราคามันกระโดดแบบกระโดดน้อยมาก แต่สิ่งที่ผมมองและคนที่เขาพูดกันในวงการนาฬิกาเขาบอกว่าตัว เอ พี เนี้ยเกรดมันเดียวเอ่อเกรดเดียวกับตัว Patek แต่ถามว่าคนยังเล่นน้อย อนาคตมันมีโอกาสที่จะทำกำไรได้สูง ผมผมก็มองว่าเฮ้ยผมใส่แล้วสวย ตัว เอ พี เนี่ยผมใส่แล้วเข้ามือมากเลยคือมันสวยมาก ผมก็เลยคิดว่าผมเก็บตัวนี้ดีกว่า ใส่แล้วสวยด้วยได้ได้ใส่เท่แล้วก็เดี๋ยวอนาคตต่อให้ตอนนี้กำไรยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร เดี๋ยวอนาคตผมว่ามันน่าจะนะ ผมเดาในตอนนั้นว่ามันน่าจะกระโดดเทียบเท่ากับ Patek แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือใน สาม เรือนเนี้ยสามเรือนนี้เอ่ออ่ะเรือนเรือนแรกที่ผมเก็บก่อนคือเป็นตัว เอ พี เอ่อหนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ตัวนี้ตอนนั้นที่ผมซื้อมาประมาณ แปดแสนกว่าบาทนะประมาณ แปดแสนกว่าบาท แต่ตอนนี้ราคากระโดดขึ้นมาเรือนนี้เกือบ สาม ล้านกำไรผมขึ้นประมาณสักเกือบเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผมได้ ต่อมาผมเล่นตัวนี้อีกตัวเอ่อ เอ พี ตัว สองหกสามสามหนึ่ง เอส ที ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ตอนนี้ผมซื้อมาน่าประมาณ เก้าแสนกว่าบาท ตอนนี้ประมาณสักสามล้านห้าขึ้นแบบขึ้นแบบโหดมาก แล้วก็มาตัวอ่ะตัวนี้ต่อตัวเอ่อ เอ พี เอ่อสองหกสามสามหนึ่งอันนี้ตัวเรือนทอง ตัวนี้ผมซื้อมาน่าจะประมาณล้านเจ็ดตอนนี้ ห้า ล้านประมาณห้าล้านห้า ราคากระโดดแบบโหดมาก แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้จะเป็นตัวหน้าฟ้านะสองหกสามสามหนึ่งเป็นตัวหน้าฟ้า ตัวนี้เอ่อที่คนนิยมส่วนใหญ่คนจะนิยมหน้าฟ้าของ เอ พี ตัวนี้ผมซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณเอ่อน่าจะประมาณประมาณล้านนิดๆตอนนี้ประมาณสักสามล้านกว่าบาทประมาณสามล้านห้าคือเอ่อสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือในการที่เราเอ่อเริ่มเล่นนาฬิกา มันมีจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะเยอะมากเลยและเป็นเรือนที่แบบสวยๆเยอะมากเลย แต่ถ้าเกิดคนที่อยากจะเล่นจริงผมอยากจะให้คุณดูก่อนว่าคุณจะเล่นยี่ห้อไหน แล้วยี่ห้อที่คุณเล่นน่ะถ้าตัวที่แบบเต็งๆที่ตลาดต้องการแล้วคุณขายก็แบบขายง่ายอ่ะผมบอกแบบนี้ก่อนว่าเวลาที่ผมซื้อผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผมซื้อเก็บอย่างเดียว เวลาผมขายต้องขายง่ายด้วย เหมือนมันแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่าย ผมก็จะเลือกอยู่เอ่อ เอ พี Rolex แล้วก็เอ่อ Patek ที่ผมเอ่อจะเลือกอยู่แค่ สาม ตัว แล้วก็สิ่งสำคัญที่ทุกคนดูก็คือไม่ได้ดูแค่ความสวย แต่ดูตลาดต้องการ คุณลองไปศึกษาในกลุ่ม ลองไปศึกษาในเว็บไซต์ต่างๆ ลองไปดูว่าเอ้ยตลาดเขาต้องการตัวไหน คนนิยมแบบไหน ถ้าคุณเล่นในตัวที่เขาเล่น ราคามันจะขึ้น และถึงเวลาที่คุณขาย คุณพร้อมที่จะปล่อยทำกำไรได้ มีคนที่เอ่อรับซื้อหมด บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยในการเรือนนึง เออผมเคยเห็นนะบางคนถามว่าเอ้ยนาฬิกาเรือนหนึ่งเนี่ยเรือนหนึ่งสามล้านห้าล้านบางเรือนเป็นสิบล้านถามว่าจะขายได้ไหมผมบอกให้ว่าพวกนี้มันมีจำนวนจำกัดนะมันไม่ใช่ว่าเขาผลิตแบบไม่อันไม่ใช่แต่แต่ละโรงเนี่ยเขามีผลิตจำกัดคือปีหนึ่งเช่น เอ พี ปีหนึ่งหลักหมื่นเรือนเอ่อโรเล็กปีหนึ่งหลักแสนเรือนแต่ลองคิดภาพดิว่ามันไม่ใช่ประเทศไทยต่างประเทศยิ่งจีนเนี่ยโอ้โหจีนเขาเขาแห่กันซื้อกันเลย ของพวกนี้ไม่พอมันเลยทำให้เขาเรียก demand กับ supply ตลาดมีความต้องการเยอะมากแต่ว่ากำลังการผลิตมันน้อยมากเลยทำให้ราคามันขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วถ้าผมมองจริงๆราคามันขึ้นดีกว่าพวกบ้านที่ดินอะไรหลายๆอย่างด้วยแต่ว่าอันนี้แล้วแต่นะใช้เอ่อเอ่อเอ่อลองคิดพิจารณาด้วยตัวเองว่าโอเคเราสำหรับเราเหมาะสมที่จะลงทุนกับอะไรนี่ผมไม่ได้เชิญชวนให้แนะนำมาลงทุนแต่ว่าเอ่อเป็นการเรียกเป็นการแชร์แบ่งปันประสบการณ์ก็แล้วกันว่าในการที่ผมลงทุนทั้งหมดเนี้ยเอ่อแล้วผมได้อะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเออมันก็เป็นเป็นเขาเรียกช่องทางช่องทางหนึ่งก็แล้วกันสำหรับคนที่อยากจะลงทุนโดยที่ไม่ต้องออกแรงแล้วก็ไม่ต้องเอ่อเสียเวลาอะไรมากครับ